รู้ไหมใครม็อบ พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณรู้จักทุกคนที่ไปม็อบ นำเสนอบทบาทที่แตกต่างในการขับเคลื่อนประเด็นทางการเมือง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงม็อบกับคนดังนะคะ
ใช่แล้ว
อ่ะ เรามาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ เรานัตตี้ค่ะ
ครับ ผมนิเซ่นะครับ
โอเค ก็ช่วงนี้มีอะไรแปลกใหม่ขึ้นมาบ้างไหมคะนิเซ่
แฮชแท็กในอันนี้เป็นในหัวที่ขึ้นมาเลยรู้สึกว่ามันมา
อืม
เพราะว่าก่อนนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเหมือนเห็นคนดังหลายคนออกมาพูดถึงเรื่องม็อบหรือแสดงจุดยืนทำให้เกิดแฮชแท็กนี้ตามมานั่นก็คือแฮชแท็กวันนี้คนดังหรือวันนี้ดาราออกมา
อืม อืม
call out หรือยัง
บน Twitter ใช่ไหมอืม
ใช่บน Twitter
ซึ่งเราไปเห็นมาโหกระหน่ำค่ะ
จริงกระหน่ำ
แบบว่ามีพูดดีบ้าง พูดไม่ดีบ้างเนาะ
ใช่
เราก็แบบ
ขึ้นเทรน
อืม ถ้าคนคนนั้นมาอ่านนี่จะยังไงเนาะ เออ โอเค แล้วนิเซ่รู้สึกยังไงกับแฮชแท็กนี้คะ
เอาจริงแฮชแท็กเนี้ยตัวผมเนี่ยคิดว่ามันแอบเป็น feel เหมือนแบบ force เขานิดนึงเหมือนแบบ
อื ม
เฮ้ยวันนี้ออกมาหรือยัง
อืม
ไม่พูดหน่อยหรออะไรอย่างงี้ทั้งที่แบบ
อืม
เราเรากำลังทำอะไรอยู่แบบว่า point ของม็อบนี่คืออะไรคือเราเรียกร้อง democracy ถูกไหมที่นัตตี้เข้าใจตรงนี้เหมือนกันว่า
อ่าอ่า อ่า
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขากลับไปเหมือนบังคับ
อืมอืมอืม
ให้ออกมาแบบออกมาพูดสิมันกลายเป็นเหมือนเราไปก้าวก่ายหรือลุกล้ำสิทธิของเขาหรือการที่เขาจะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
มัน
แอบแบบว่า
แอบไม่ work เท่าไหร่
เออสำหรับเรานะ ไม่ใช่แค่ใน Twitter ที่มีในคอมเมนต์ ไอ จี
อืม
เวลาที่ดาราหรือคนดังเขาลงภาพอะไรในช่วงนี้ไม่ว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับการเมืองก็ตามเนี่ย
อือหือ
ก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าไม่แสดงจุดยืนหน่อยเหรอคะ มี power นี่คะ มี privilege นี่คะ
ใช
อะไรแบ่บเนี้ย เราแอบรู้สึกว่ามันเหมือนการคุกคามเหมือนกันนะ
ใช
เนาะ
่
คือเรากำลังเรียกร้องเหมือนเหมือนเรา miss point ไปอะเหมือนเราลืม
อือหือ
point จริงๆไปว่าจริงๆเรากำลังเรียกร้อง democracy อยู่ประชาธิป่ไตยเนาะแต่ว่าในเมื่อเราเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพในการจะแสดงความคิดเห็นอะอืมแต่เราก็ไม่ควรไป
ใช ไม่ควรไปบังคับหรือเขาเพราะว่าเรื่องเนี้ยเอาจริงๆถ้าดูพอยสิ่งที่มันจะตามมานะตี้อย่างเรื่องเรื่อง
เนาะ
mental health อันนี้ก็อันนี้ถือว่า
อ่าของคนดัง ใช่
อืม
ใช่น่าเป็นห่วงนะ
เป็นห่วงมากน่าเป็นใช่เรื่องนี้ sensitive
ถ้าถ้าไม่ได้พูดถึง privilege นะ
อือฮึ
คนดังก็คือคนคนหนึ่ง
ใช่คนดังคือคนคนหนึ่งนะตี้
อืมที่แบบโดน hate speech ใดๆอะ
อือฮึ
เนาะซึ่งเราก็แอบเป็นห่วงเหมือนกัน
ในจุดนี้
อืมแต่ว่าวันนี้เราจะถามนิเซ่ว่าแล้วทำไม คนส่วนใหญ่อะถึงคิดว่าการที่พวกเขาไม่ออกมา call out อะเขาเป็นพวก ignorant ทางการเมืองคะ
อืม ตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมคิดว่าด้วยด้วยความที่ตอนนี้ คนแบบรอบๆตัวหรือแม้แต่ในโซเชียลมันก็ต่างพูดถึงเรื่องนี้ประเด็นนี้แบบร้อนแรง
อืม อืม
แล้วคิดว่าทุกคนน่ะก็ต้องรู้เรื่องนี้
อืม ใช
แล้ว
่
คนแค่คิดว่าเป็นดาราคุณลงโปรโมทลงชิล
อืม อืม
ลง ภาพปกติเหมือนไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมันเลยทำให้
อ่าใช่ เหมือน เหมือนเขาไม่เดือดร้อน
ให้เหมือนใช่เหมือนเขาไม่เดือดร้อนเลยทำให้คนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอย่างนี้คือคือคุณคุณมีความคิดหรือความเห็นในจุดในด้าน
อืม
การเมือง
อืม
ตรงตรงกันไหมเนี่ย
อืมใช่
เขาเลยแบบ หรือว่าคุณ เป็นอย่างที่นัตตี้บอก ignorant
ไม่สนใจอะไรเลยใช่เพราะว่าหลายๆคนก็จะแบบมีความคิดว่าเออเพราะว่าพวกเขาไม่ได้เดือดร้อนไง
ใช่ไม่สนใจอะไรเลย อือหือ
อะไรอย่างนี้เขาไม่ได้มาอยู่ในจุดที่มีปัญหาเรื่อง เอ่อค่าครองชีพเศรษฐกิจเงินเดือนใดๆอะไรแบบนี้เนาะเขาก็เลยไม่ได้ออกมา
อืม
take action หรือเปล่าอะไรแบบนี้
อือหือ
ก็ เราก็เข้าใจในส่วนของประชาชนหลายๆคนที่ที่มองว่าคนดังควรใช้ privilege นี้ในการพูดถึงในการแสดงจุดยืนเนาะแต่ว่า เรา คิดว่ามันก็แอบเป็น dilemma ของคนดังเหมือนกันนะ
อืมอืมใช
อืม่การที่จะเลือกว่า
มันต้องคิดนะเนาะนัตตี้
อืมอืม
คืออาจจะเพราะว่าเราเป็นคนปกติแบบคนที่คนทั่วไปคนธรรมดาแบบ
อืม
นักเรียนนักศึกษาหรือใดๆเขาก็เหมือนแบบมันก็ความคิดของเราเราก็คิดได้เลยแต่ว่า
อืม อืม
ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียง
อ่า
มีเป็นคนที่เป็นที่รู้จักเยอะของคนทั้งประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดี
อ่า อืม
ซึ่งในจุดนี้ทำให้เขาต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเขาในด้านของหน้าที่การงานหรืออนาคต
อืม
อืมเราก็เข้าใจเขาในจุดนี้เหมือนกัน
อืมศิลปินอะไรแบบเนี้ยอ่ยู่ในค่ายเขาก็อาจจะมี
ใช
condition ว่าห้ามแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
อื ม ในสัญญาใช่ไหมนะตี้
หรือแบบ ใช่ใช่แล้วก็ก็เข้าใจว่าแต่ละคนมันก็มี factor ที่ต่างกันเนาะ
อือหือ
มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรทุกคนมีข้อจำกัด ที่ต่างกันโอเคซึ่งนิเซ่เคยมีประสบการณ์ไหมคะที่แบบว่า
อืม
เอ่อคนดังออกมา call out หรือไม่ออกมาแล้วมีอิทธิพลต่อความชอบของเราอะ
อ๋อ แน่นอน
อืม
เสียใจบ้างแต่ว่าเราเข้าใจได้ในจุดนี้
อืม อืม
มีนิดนึงเพราะว่าเราก็คาดหวังอะเนาะเพราะว่าเขาเขามีชื่อเสียงทั้งในในประเทศแบบมากรวมถึง ต่างประเทศเหมือนกันซึ่ง
อืม
เราก็คิดว่าโอ้ถ้าเขา มันก็คงจะดีถ้าเขาออกมาถึงว่า ถ้าเขาออกมาพูด หรือแสดงจุดยืนบางอย่างเพราะว่าอย่างน้อยปุ๊บมันเหมือนกับการที่เขาได้แบบแพร่เขาเรียกว่าอะไรนะนัตตี้ spread news ไปให้แบบว่าคนในต่างรอบๆโลก
Spread news อืม
รู้ว่าอ๋อประเทศไทยมีสิ่งนี้เกิดขึ้นหรืออะไรอย่างนี้มันจะสร้าง impact
อืม ทำให้เกิด ใช่ทำให้เกิด
ใช่
hashtag what is happening in Thailand นั่นเอง
อืม
เออก็จะมีคนออกมาแชร์อินโฟกราฟิกหรือใดๆที่อธิบายเนาะ
อืม
และเป็นหลายภาษาด้วยนะ
หลายภาษาเลิศนะนั้น
เออภูมิใจมากอะแบบเป็นภาษาไทย
จริง
ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน
ใช่หลายภาษา
อะไรแบบนี้หลายภาษามาก แล้วเราก็เคยเห็นแบบว่าดาราเกาหลี เออเขาที่เขามี
อืม
base แฟนคลับที่ไทยเยอะเนี่ย เขาก็เอาไปแชร์ทำให้ increase follower ด้วยนะ follower เพิ่มขึ้นมีแต่คนชอบอะไรแบบนี้
ใช่
เนาะอ่ะก็ถึงได้บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจเนาะว่าถ้า target ของเราเนี่ยอยู่ฝั่งไหนใดๆ
ใช
อ่ะ
่
ต่อมาเราจะมาบอกว่าจริงๆอ่ะมันมี factor อื่นๆนะคะทุกคนว่าทำไมไม่ว่าไม่ต้องเป็นคนดังก็ได้เป็นเพื่อนเราอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืมทำไมเขาถึงไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเลย ดูไม่ take action อะไรเลย เพราะว่าเขาเป็น ignorant หรือเปล่าอะไรแบบนี้ เราก็มีเอ่อทฤษฎีมา support นะคะ มันคือ constraint behavior นั่นเอง
อืม
อืมมันคือทฤษฎีที่ว่าทุกคนเนี่ยมีข้อจำกัดต่างกัน เขาถึง take action ออกมาต่างกัน
อ่าฮะใช่
อ่ะอย่างเช่นคนดังที่นิเซ่บอกว่ามีข้อจำกัดทางด้านค่ายใช่ไหม
อืม ค่าย
งานในอนาคต
งาน คนใหญ่คนโตในวงการใด
เออใช่ ใดๆที่แบบกดดันเขานิดนึงอ่ะเออ
ๆอืม
มันก็เลยทำให้การแสดงสิทธิเสรีภาพหรือการแสดงความคิดเห็นนะมันไม่ได้ฟรีขนาดนั้น
อืมอืมอืม
มันไม่เหมือนเราอะเนาะ
มันต้องคิดเยอะๆจริงๆ
ใช่ใช่เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ใช่
อันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าปัญหามันไม่ใหญ่พอนะคะทุกคน มันใหญ่มากนะตอนนี้เนี่ย มัน
มันเข้าถึงทุกคนเลย
ใช่ มัน มันรุนแรงต้องเรียกคำนี้แล้วเออมันรุนแรงมากนะ
จริงอือหืออือหือ
แบบไม่มีใครที่ไม่รู้อะเออ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าเหตุผลที่เขาไม่ออกมาเนี่ย นอกเหนือจากการที่อยู่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คนละฝั่งคนละฝ่ายกับเราหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็ยังมี factor อื่น ซึ่งอาจจะเป็น เอ่อ ข้อจำกัดหลายๆอย่างที่เขาอาจจะไม่มีสิทธิ์ออกมาพูดด้วยซ้ำ
อืมอืม
เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้ด้วยซ้ำนะคะ อ่ะ อยากทิ้งไว้สุดท้ายว่าไงคะนิเซ่
ก็อย่างที่บอกว่ามันแน่นอนว่าการที่เราอยู่ในสังคมเนี่ยมันก็ต้องเจอกับคนที่หลากหลาย
อืม
เจอคนที่แตกต่างในความคิด
อืม
ทัศนคติแต่ว่ามันมีมันมีจุดที่มันจะทำให้เราอะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
อืม อืม
จริง
อืม อ่ะก็คือส่วนตัวเราเหมือนกันก็คิดว่ามันหาจุดตรงกลางได้เนาะแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังส่วนตัวแล้วเราก็ยังไม่สนับสนุนความรุนแรงนะ
อืมอืม
อืม เราถึงบอกว่ามันเลยเลยเถิดมาจนถึงขนาดนี้อะเนาะแล้วก็อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยไว้ว่า we should live in harmony and compromise เนาะ
อื ม
เอออยู่ด้วยกันแบบประนีประนอมมากที่สุดเท่าที่ทำได้อะ
ใช่ กลมเกลียวใช่
เราบอกทุกฝ่ายละกันเอางี้เออบอกทุกฝ่ายว่าเราควรที่จะเอ่อใช้เหตุผลเนาะไม่ใช้ความรุนแรงอะไรแบบนี้นะคะ
บอกทุกฝ่ายอือฮึ มอง กว้างๆกลมอืม
มองโลกให้กลม อืมมองโลกให้กลมมองคนให้กลม
ฟังสิ่งต่างๆรอบตัวให้มากขึ้น
ใช
ใด
่เนาะแล้วก็อยากฝากว่าโอเคตอนเนี้ยเรากำ point ของเราเนี่ยเรากำลังเรียกร้อง democracy เนาะแต่สิ่งที่เราต้องห้ามลืมเลยนะคะก็คือในเมื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะ
ๆอืม
แสดงความคิดเห็น
ความเห็น
คุณก็ต้อง
คุณก็ต้องเข้าใจแบบไม่ไปก้าวก่ายเข้าใจในสิทธิ์ตรงนั้นของคนอื่นด้วยเช่นกัน
เออ ใช่ไม่คุกคามใช่ ท้ายที่สุดแล้ว hate speech ไม่ช่วยอะไรค่ะทุกคน
อือฮึ
การที่ไปคอมเมนต์ด่าหรือใดๆเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลย
ใช่ นอกจากจะสร้างความเกลียดชัง
ใช่ในสังคมเนาะเหมือนเหมือนเราผิด point เหมือนเราหลุด point กันไปแล้วอ่ะอืมนั่นแหละ
ใช่ นำไปถึงแบบบูลลี่ก็มีใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ใช่เราเลยรู้สึกว่ามันเลยเถิดเกินเกินเกิน
ใช่มันเลยมันมาก
point ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทำให้ทุกคนได้มองให้กลมขึ้นมองให้กว้างขึ้นเนาะว่าเออ
อือหือ อืม
factor ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันก็มี
มองในทั้งฝั่งเขาฝั่งเราเข้าใจเขามากขึ้นอือฮึ
อ่า อ่า ค่ะ
วันนี้เราสองคน
นัตตี้กับนิเซ่
ก็ ใช่ครับ
ก็ขอบคุณมากนะคะที่ฟังกันมาถึงตอนนี้เนาะ
ตอนนี้เลยใช่
อ่าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ